สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในเดือนนี้จะมีดาวย้ายอยู่สามดวงคือดาวศุกร์ โคจรย้ายเข้าสู่ราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภในวันที่แปดเมษายนนะคะ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษนะคะในวันที่สิบสี่เมษายน เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีและดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ราศีเมษ ในวันที่สิบเก้าเมษายนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีนะคะก็เป็นการย้ายของดวงดาว ในเดือนเมษายนแบบนี้นะคะทีนี้คนลัคนาราศีกรกฎจะเป็นอย่างไร คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะ มีการเงินเด่นแล้วนะคะการเงินค่อนข้างที่จะดีถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายบ้างนะคะแต่ จะเด่นเรื่องการเงินมากหน่อยนะคะ ไม่ว่าที่ก่อนดาวอาทิตย์จะย้ายนะคะแต่ถ้าดูในคลิปวิดีโอนี้เราผูกดวงวันที่สิบหกเนี่ยนะคะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนหน้านั้นวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบ สิบสาม สิบสี่เนี่ยนะคะ ก่อนเวลา สิบหกนาฬิกาเนี่ยนะคะ ก็ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีมีนก็ไม่ได้เสียหายนะคะอยู่ร่วมกับดาวคู่มิตร คู่มิตรใหญ่เลย คุณกรกฎเนี่ยนะคะเขาก็จะมีโชคเรื่องการเงิน ดีอยู่แล้วการเงินกระเตื้องขึ้นดีนะคะตั้งแต่ช่วง เดือนเนี้ยนะคะตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วจนถึงเดือนเดือนนี้นะคะ ก็คือเดือนเมษาเนี่ยก็ถือว่าโอเคพอหลังวันที่สิบสี่ไปเนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษก็ได้ตำแหน่งมหาอุดอีกนะคะเพราะฉะนั้นการเงินค่อนข้างเข้มแข็งแต่เที่ยวนี้อยู่ร่วมกับดาวพุธและก็ดาวราหู ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเงิน มากอยู่นะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายเนี่ยนะคะ แล้วก็ อาจจะใช้จ่ายเงินกับการเดินทางได้ด้วยนะคะก็มองเห็นในลักษณะแบบนี้หรือเกี่ยวกับเพื่อนฝูงกันออกสังคมอาจจะใช้จ่ายเงินแบบนี้นะคะทีนี้ เกี่ยวกับเรื่องการงานการงานมองเห็นว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะคะอาจจะมีปัญหาในวงงานนะคะแล้วก็งานอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนา ให้มันดีขึ้นนะคะ อาจจะต้องเป็นช่วงที่แก้ไขงานนะคะแก้ไขงาน แก้ไขปัญหา ในในวงงานหน่อย แต่ก็ คุณเก่งอยู่แล้วนะคะคุณต้องทำได้อยู่แล้วนะคะดูลักษณะแล้วและก็ดวงคุณเนี่ยดาวพฤหัส อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ ออยู่ในเรือนที่เก้าเนี่ยก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ย ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะคะทำอะไรก็ จะ ประสบความสำเร็จได้อยู่นะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ดาวเสาร์เนี่ย เจ้าเรือนปัตตนิตกอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ย อาจจะ ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าที่ควรนะคะก็จะเป็นลักษณะห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ดูแลกันมากกว่านะคะแล้วก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายเกี่ยวกับคู่ครองคนรักด้วยรวมทั้งตัวเราด้วยนะคะก็ต้องดูแลด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็อาจจะมีโชคมีลาภสำหรับคนที่เป็นโสด อาจจะได้ พบเจอคู่ทางไกลเนี่ยนะคะหรือว่ามี อาจจะเป็นเพื่อนกันน่ะทางไกลก่อนนะคะ เป็นเพื่อนรู้จักกันมาก่อนนี่ก็ได้แต่ว่าอยู่ทางไกลนะคะ แล้วก็หรือไม่ก็รู้จักทางออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้แต่ก็เป็นมิตรภาพที่ดี เป็นคู่รักที่ดีได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะคะก็ถือว่าดวงชะตาในเดือนนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะค่อนข้างดีเลย ดาวที่ทำมุมดาวที่ ส่งผลดีต่อเจ้าชะตาก็อยู่ในเรือนที่ดีกันทั้งนั้นนะคะก็ ถือว่าคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะมี เรื่องการเงิน ที่เด่น ดีนะคะถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายมากหน่อยนะคะการเงินการงานถือว่าเด่นนะคะแต่ว่าการงานเนี่ยอาจจะต้องได้แก้ไข หรือแก้ปัญหาในวงงานส่วนการเงินก็ถึงแม้จะเด่นมากนะคะเป็นมหาอุดเลยแต่รายจ่ายก็จะใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายหรือว่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือใช้จ่ายเกี่ยวกับมิตรสหายได้นะคะ ก็เป็นลักษณะ รายจ่ายแบบนั้นนะคะส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นช่วงที่ห่างเหินกันหน่อยช่วงที่ ไม่ได้ เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ต่างคนต่างทำงาน แล้วก็เป็นช่วงที่ดูแลห่วงใยกันอยู่นะคะก็เป็นลักษณะดูแลซึ่งกันและกันมากกว่านะคะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎฟังไว้เป็นแนวทางนะคะในการใช้ชีวิตในเดือนเมษายนนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์หวังว่าทุกท่านเนี่ยนะคะก็จะมีสติในการ ดำรงชีวิตนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตไปนะคะอย่างรอบคอบ แล้วก็ปลอดภัยนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสวัสดีค่ะ